ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาที แล้วเขาจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่สามร้อยสี่ เรื่องในบ้านเธอมาจัดการ ถ้าเธออยากจะเป็นคุณหญิงก็บอกฉันได้ เธอดูแลเรื่องในบ้าน ฉันดูแลเรื่องนอกบ้าน ดีไหม ไม่ใช่ซะหน่อย เธออยากทำอะไรก็ทำได้ ยังไงก็มีฉันอยู่ อืม สวัสดีค่ะ ฉันมาเยี่ยมกู้เซี่ยง ฉันเป็นน้องสาวเขาค่ะ อ๋อ คุณกู้เซี่ยงน่ะเหรอครับ เพิ่งถูกเทศมนตรีรับตัวไปเมื่อครู่นี้เองครับ เทศมนตรี คุกเมืองเย่เฉิง ในตอนแรก กู้เซี่ยงลักพาตัวลูกชายของเทศมนตรีไป เลยผิดหลักฐานลักพาตัว แต่ตอนนี้ท่านเทศมนตรีมาปิดคดี และยังนำคำสั่งมาด้วย คดีของคุณกู้เซี่ยง ก็เลยถูกเพิกถอนนะครับ ไม่คิดเลยว่ากู้เซี่ยงจะถูกพาตัวออกจากคุกเร็วขนาดนี้ ทำให้ไปต่อไม่ถูกจริงๆ ชิงโจว เออ คดีของกู้เซี่ยงถูกถอนแล้ว แผนที่ฉันลงมือลงแรงก็สูญเปล่าไปหมดแล้ว เธอยังจำเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฉินเจิ้งเจิ้งเข้าคุกได้ไหม งั้นฉันจะบอกเธอแล้วกัน ในตอนที่สิงเพ่ยสือรู้ว่าแผนเปลี่ยนไปก็รีบร้อนมาที่คุกทันที ฉินเจิ้งเจิ้ง เธอนี่โชคดีจริงๆ ท่านนายพลมาช่วยฉันใช่ไหมคะ รีบพาฉันออกไปที ฉันไม่ใช่คนที่จะมาช่วยเธอ ตอนนี้กู้เหวยลูกสาวเธอกลายเป็นคุณนายรองของรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองช่างแห่งเมืองทางใต้ เขาได้ใช้ความสัมพันธ์ของตัวเองเพื่อส่งเธอไปเมืองทางใต้ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ชีวิตของฉันต้องไม่จบแค่นี้แน่ๆ ต้องไม่ตาย ฉันต้องไม่ตาย <laughs> ใช่แล้วล่ะ คุณนายกู้ได้ยินมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในบ้านเธอ ไม่รู้ว่าสุดท้ายจับเขาได้หรือเปล่า โอ๊ย เรื่องนั้นมันผ่านมานานมากแล้วล่ะนะ จะว่าไปก็ใช่ ถ้าตอนนั้นจับผู้ชายคนนั้นได้แล้วก็ คนที่ถูกจับเข้าคุกก็ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นกู้ชิงโจวยังไงล่ะ งั้นเหรอ อ่ะ นี่ฉันพูดอะไรผิดงั้นเหรอท่านนายพลทำไมมองฉันอย่างนั้น ไม่ได้เป็นความผิดฉันนะ ขอร้องละอย่าโทษฉันเอ๊ะ เธอ เธอทำผิด แล้วจริงๆ ผู้ชายที่บุกเข้าไปในห้องกู้ชิงโจวคนนั้น ก็คือฉันเอง กล้ามาทำร้ายผู้หญิงของฉัน งั้นฉันจะให้เธอ ได้ไปเจอยมบาลก่อนก็แล้วกัน ช่วยช่วยด้วยเออ เออ มายั่วโมโหกับผู้หญิงของฉัน ก็ต้องเจออย่างนี้แหละ ที่จริงแล้วครั้งนั้น ฉันจะฆ่าเขาให้เธอก็ได้อยู่นะ เธอจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรอีก ฉันอยากจะพึ่งตัวเองอย่ะ ฉันว่ากู้เหวยต้องไปขอร้องแน่ๆ แต่มีคำสั่งถอนคดีกู้เซี่ยงไปแล้ว เป็นเพราะเกรงกลัวรองรัฐมนตรีใช่หรือเปล่า นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก พ่อของฉันน่ะทำอย่างนี้เพราะคำนึงถึงเธอ ยังไงกู้เซี่ยงก็เป็นพี่สาวเธอ การที่เข้าไปอยู่ในคุกจะไม่ดีกับชื่อเสียงเธอยิ่งไปกว่านั้น เขาก็มีแผนของตัวเองอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็ไม่ควรทำให้ทางเมืองฝั่งใต้ขุ่นเคืองใจด้วย ช่างเถอะ ปล่อยให้กู้เซี่ยงเหลิงไปก่อนเถอะ อย่างนี้ก็จะได้ลืมตัวจนทำอะไรผิดพลาดได้ง่าย ฉันก็แค่ต้องอดทนรอ พี่ชิงโจกลับบ้านมาแล้วเหรอคะ กู้ชิงโจ พี่คะ ไม่นึกเลยว่าจะออกมาจากคุก แล้วนะโชคดีจังเลยนะ กู้ชิงโจ อย่าได้ใจไปหน่อยเลย เธอมันโสโครกได้รังเกียจ เธอจะรับกับผลกรรมในไม่ช้านี่แน่ งั้นเหรอคะ ฉันว่าพี่น่ารังเกียจมากกว่าอีกอ่ะ ใช้วิธีสกปรกที่น่ารังเกียจพวกนั้น พี่ก็ยังทำไม่สำเร็จอีกนะคะ พี่ควรจะเรียนรู้จากเว่ยเว่ยนะคะ ไม่แน่ อาจจะได้เป็นคุณนาย เหมือนอย่างเขาก็เป็นไปได้นะคะ แก
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่สามร้อยห้า เราเป็นพี่น้องกัน อย่าทะเลาะกันสิคะ จริงสิพี่ชิงโจ ได้ยินมาว่าแม่นมแซ่หลี่ของพี่ เป็นแม่บ้านที่มาจากบ้านของแม่พี่ในตอนนั้นสินะคะ ใช่แล้ว แม่นมของฉันแซ่หลี่ ทำไมเหรอ เวยเวยสนใจเรื่องนี้เหรอ พี่ชิงโจที่จริงฉันจะรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอด หน้าพี่ไม่ค่อยเหมือนพ่อ และซุนฉีล่อเลย พี่เป็นลูกสาวของซุนฉีล่อจริงเหรอ กู้ชิงโจวแกมันเป็นคนลวงโลกจริงๆ นี่พี่ เหมือนว่าพี่จะได้ใจไปนะ ใช่ แต่งเรื่องมา ขนาดนี้ ถ้าไม่เป็นนักแสดงก็น่าเสียดายจริงๆ กู้ชิงโจวฉันขี้เกียจจะพูดเปลืองน้ำลายกับเธอแล้ว เธอยังไม่รู้มั้ง พวกเราน่ะ ค้นห้องเธอหมดแล้วเราเจอภาพฟิล์มที่แม่ผลักคุณนายใหญ่ ตกไปในห้องใต้บันไดแล้ว กู้ชิงโจว ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ในกำมือของเธออีกต่อไปแล้วนะ ค่ะพี่ เป็นภาพฟิล์มที่หาเจอในผ้าห่มใช่ไหมคะ รูปใบนั้น ก็แค่รูปที่ฉันถ่ายเล่นตามปกติ พี่ลองดูอีกทีสิ ว่ามันคือรูปอะไร ภาพฟิล์มที่เราเจอเป็นของปลอม เธอยังมีรูปใบนั้นอยู่เหรอ รูปยังอยู่ที่เธอสินะ เป็นไปไม่ได้ พี่คะ ตอนที่ฉินเจิ้งเจิ้งผลักคุณนายใหญ่ ตกลงไปในห้องใต้บันไดนะ พี่ก็ยืนอยู่ข้างๆ ถ้ารูปนี้ไปถึงตำรวจ พี่ก็ถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น พี่ว่าถ้าคุณพ่อเห็นรูปใบนี้แล้ว จะเป็นยังไงต่อไปเหรอคะ ไม่ได้ พ่อจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ คุณพ่อจะต้องเกลียดฉันมากแน่ เกลียดพวกเราที่ทำร้ายคุณย่าจนตาย เกลียดพวกเราที่ทำร้ายชื่อเสียงของตระกูลกู้ ภาพฟิล์มของจริงอยู่ที่ไหน แกเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ พี่สาวคนนี้ของฉันไร้ประโยชน์จริงๆเลย มักโดนยายกู้ชิงโจวปั่นหัวจนโกรธจัดตลอด ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป คงพานมาทำร้ายแผนฉันด้วย อิงอิง พาคุณพี่ไปพักผ่อนก่อนค่ะ ตอนนี้เหลือแค่พวกเราสองคนแล้วนะคะ ฉันก็จะขอพูดตรงๆเลยนะ พี่ชิงโจ ฉันไม่ยอมเสียเปรียบพี่หรอกนะ รูปที่พี่มีเอามาให้ฉัน แล้วจะบอกความลับอย่างหนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนดีมะ พี่ชิงโจ พี่รู้จักเธอคนนี้ไหม ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้เมื่อสองวันก่อน เธอมองไปรอบๆประตูทางเข้าคฤหาสน์ตระกูลกู้ พอเห็นว่ามีคนเดินออกมาก็รีบวิ่งหนีทันที กู้เหวยกำลังจะใช้เขามาหยั่งเชิงฉัน จะต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆฉันไม่รู้จักนะ ทำไม เป็นคนรู้จักเธอเหรอ พี่ชิงโจ พี่นี่ชอบล้อเล่นจริงๆเลยนะ ตอนนี้ผู้หญิงที่พี่เรียกว่าแม่นมคนนี้น่ะ ตกอยู่ในกำมือของฉันแล้ว ถ้าคุณพ่อกับทางบ้านท่านกองพลรู้ว่าพี่เป็นแค่พวกต้มตุ๋นคนหนึ่งแล้วก็ พี่คิดว่าเขาจะไล่พี่ออกไปไหม งั้นเธอ ส่งเขาไปที่บ้านของท่านกองพลสินะ ฉันเฉยๆนะ พี่ ทำไมยายกู้ชิงโจถึงปั่นหัวได้ยากอย่างนี้นะ ฉันจะพูดกับเธอแค่ครั้งเดียวนะ อย่าพยายามใช้วิธีสกปรกแบบนี้กับฉันอีก ไม่งั้น ฉันจะจัดการกับเธอแบบเดียวกัน กู้เหวยเกลียดฉันเท่ากระดูกดำ ถ้าเขามีหลักฐาน ก็ต้องพาผู้หญิงคนนั้นไปที่ตระกูลสือแน่ เธอไม่มีทาง เอามาปั่นหัวฉันเล่นๆอย่างนี้หรอก แต่ว่าตัวตนของผู้หญิงคนนี้น่าสงสัยมาก ฉันคงต้องไปสืบหาให้แน่ชัดแล้วล่ะ
หนีอีกแล้วครับ ตอนที่สามร้อยหก เพิ่งบอกนายให้หาผู้หญิงคนนึง ไม่นึกว่าจะพาตัวเขามาได้เร็วขนาดนี้ แล้วชิงโจจะให้รางวัลอะไรกับฉันเหรอ มีคนมองอยู่เยอะขนาดนี้ กลับไปแล้วค่อยว่ากันนะ ว่ามา พูดสิ่งที่เธอเคยพูดในคุกอีกรอบนึง ฉันชื่อเหลียงหลี่จุน พี่สาวของฉันเคยเป็นแม่นมให้กับลูกสาวคุณหนูคนโตสุดของบ้านตระกูลซุน ฉันไปบ้านตระกูลกู้เพราะรู้ว่าลูกสาวของคุณหนูใหญ่กลับมาแล้ว คิดว่าพี่สาวฉันจะกลับมาด้วย ก็แค่อยากได้ประโยชน์บางอย่างจากเขา งั้นทำไมพอเห็นฉันแล้วต้องวิ่งหนีด้วย ตอนที่ฉันยังเด็กเคยถูกตระกูลซุนไล่ออกมาเพราะขโมยของ คุณก็ไม่ได้รู้จักฉัน ฉันกลัวคุณคิดว่าฉันเป็นขโมย แล้วจะส่งคนมาจัดการกับฉันน่ะ นึกออกแล้วล่ะ แม่นมฉันเคยพูดถึงคุณด้วย เขาบอกว่าคุณแต่งงานแล้ว เป็นไปไม่ได้ ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ฉันไม่ได้เจอเขาอีกเลย เขาไม่มีทางรู้ว่าฉันแต่งงานหรือยัง เขาพูดอย่างนั้นจริง ไม่ผิดอย่างแน่นอน ส่งเธอไปไกลจากเมืองเย่เฉิงเถอะ ช่วยให้เงินเขามากๆหน่อย อย่าให้เขาได้อยู่อย่างลำบากอีก ยังไงเขาก็เป็นน้องสาวของแม่นมฉัน อืม เดี๋ยวฉันจัดการให้ หากมีคนส่งเขามาตอกย้ำซ้ำเติม ฉันก็คงจะล้างมลทินให้กับตัวฉันไม่ได้ ฉะนั้นเขาจะอยู่เมืองเย่เฉินต่อไปไม่ได้ ท่านจะให้ดิฉันพักอยู่ที่ไหนคะ ท่านนายพล คุณกู้ไปแล้วครับ <laughs> ฉันพูดทุกอย่างตามที่คุณบอกแล้ว ไม่ได้พูดอะไรนอกเหนือจากนั้น ไว้ชีวิตฉันเถอะค่ะ อย่าให้เหลือแม้แต่ศพ จัดการให้เรียบร้อยซะ ไปบ้านเกิดที่คุณกู้เคยใช้ชีวิตอยู่ และตามหาแม่นมกับอาจารย์ของเขา ถ้าพวกเขาขัดขืนไม่ร่วมมือ ก็ไว้ชีวิตพวกเขาไว้ หรือไม่ก็ ถ้าพวกเขาขัดขืนจนรุนแรงมาก ก็ฆ่าไปสักคนก็ได้ หลี่จวนตัวจริงเนี่ยตายแล้ว หลี่จวนที่อยู่ในหมู่บ้านคนนั้นก็อยู่ในมือฉันแล้วเหมือนกัน ร่องรอยทุกอย่างเกี่ยวกับเบื้องหลังของชิงโจวต้องขาวสะอาดเอี่ยมอ่อง จะให้คนพวกนั้นหาเธอเจอไม่ได้ หวังว่าจะยังทันอยู่นะ กลับมาแล้วเหรอ จะหาที่พักให้กับน้องสาวแม่นมแล้วใช่ไหม อืม จากนี้ไปตระกูลสือกับกู้เหวยก็จะไม่มีทางหาเขาเจออีก นายฆ่าคนนี้เหรอ ใช่ ฉันจับคนกลุ่มหนึ่งมาเข้าคุก สอบปากคำอยู่นานเลย พวกนั้นไม่ยอมปริปากพูดจนกว่าจะได้เห็นเลือดนะ ชิงโจ วันนี้เธออย่ากลับไปเลยนะ อยู่ที่นี่เถอะนะ ไม่ได้ กู้เหวยกำลังหาจุดอ่อนฉันอยู่ งั้นฉันขอกอดเธอสักพักนะ ท่าทางของสิงเพ่ยสีดูแปลกไปนิดหน่อย หรือว่าเขาจะฆ่าหลี่หงไปแล้วนะ ถ้าเขาทำจริงๆก็หมายความว่าสิ่งที่หลี่หงพูดไปทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก เป็นสิ่งที่สิงเพ่ยซือสั่งให้เธอพูด หรือว่าหลี่หงคนนั้นเป็นแม่นมของลูกสาวของซุนฉีล่อ แล้วฉันกับคุณแม่หลี่เป็นคนลวงโลกงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก จะไม่มีใครเลี้ยงลูก เธอจะไม่มีวันโกหกฉัน ฉันต้องคิดมากไปแน่ๆ รอตรงนี้อย่าวิ่งซนไปไหนล่ะ อืม ดีมากจ้ะเด็กดี ภาพนี้คุ้นตาจังเลย เด็กดี ผู้หญิงที่อยู่ในความทรงจำนี่คือใครกันนะ เหมือนกับว่าตอนฉันอายุหกขวบ แต่ทำไมถึงได้ไปอยู่ข้างกายเขาล่ะ นี่ฉันควรสงสัยใคร ควรสงสัยแม่หลี่ที่โกหกฉัน หรือว่าสงสัยสิ่งให้สื่อที่ปิดบังฉันมาตลอด คนหนึ่งเป็นผู้มีพระคุณเลี้ยงดูฉันสั่งสอนฉัน อีกคนหนึ่งคือผู้ชายที่ฉันรัก ทั้งคู่รักและห่วงใยฉันมาก ฉันไม่ควรที่จะสงสัยพวกเขา
นางเอกบอกกับตัวเองในใจว่าพระเอกเป็นคนรักกันนะคะ อุ๊ย มันเป็นข่าวดีมากๆเลย ส่วนพระเอกก็คือปิดบังฐานะของนางเอกนะ ก็ไม่รู้ว่าฐานะของนางเอกจะเปิดเผยให้นางเอกได้รู้เมื่อไหร่นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย